แท็กซี่ไม่มาคลองเตยเลยเขาบอกเขากลัว
ที่นี่โหน่ากลัวน่ากลัวกว่านี้เยอะครับเมื่อก่อนมันเป็นเฮโรอีนพี่อย่าง4ส่วนผมว่าอาจจะหายไปแค่ส่วนเดียวนะแต่คนเริ่มรู้
กีฬามันมีบทบาทกับชีวิตคนที่นี่ยังไงบ้างครับ
มันทำให้เขาลืม
เรื่องแปลกหน้าครับเราออกมาตามหาเรื่องราวจากคนที่เราไม่รู้จักกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะเราเชื่อว่าทุกคนมีเรื่องราวของตัวเองและหนึ่งในที่ที่มีเรื่องราวซ่อนเอาไว้เยอะมากเนี่ยก็คือชุมชนแห่งนี้ครับชุมชนคลองเตยครับผม สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ โห เด็กๆเล่นกันเต็มเลย นี่มาเล่นกันทุกวันไหมฮะ มีใครน่าคุยด้วยบ้างแถวนี้ อันนี้แฟดอะไรฮะแฟดสองฮะ อ๋อโอเคครับ อ๋อนี่ไง มาอันที่สองเนี่ย มึงไปเนี่ยเขามึงอีใครมาออกไหม เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินเล่นดูก่อนนะโอเคคือมาคลองเตยทีไรเนี่ยเจอเรื่องราวที่แบบถูกซ่อนเอาไว้นี่แบบเพียบนะฮะรอบนี้เราจะค้นหากันเรื่องของการออกกำลังกายนะครับผมและกีฬาครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับคือพวกผมมาสนใจเรื่องว่าแบบกีฬามันเปลี่ยนชีวิตคนที่นี่ยังไงบ้างอ่ะเลยอยากขอนั่งคุยกับพี่สัก10 กว่านาทีได้ไหมฮะตอนนี้
ได้ครับ
พี่ต่อยเกิดที่นี่ไหมครับ
เกิดที่นี่ ตอนนี้ผม44
44
ครับผม
นี่เล่นกันทุกวันเลยเหรอครับ
เล่นทุกวันครับใช้ชื่อเป็นกลุ่มตะกร้อหลังแพท3เพิ่งเริ่มเล่นได้น่าจะยังไม่ถึงปีนะพี่
จริงเหรอฮะ
ใช่มีที่มาที่ไปคือผมเริ่มเล่นวงกัน
ครับ
ยังไม่ได้เล่นเนสก็เริ่มเดาะจากพื้นฐานจากฟุตซอลนี่แหละก็เปลี่ยนมาเป็นลูกตะกร้อเฉยทุกเย็นหลังเลิกเรียนน้องๆจะมารวมกันที่นี่
น้องๆนี่คืออายุน้อยๆกันเลยฮะ
ใช่ครับเนี่ยที่เป็นตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย
แล้วชีวิตคนคลองเตยนี่คนข้างนอกมองเข้ามาก็จะแบบคิดนู่นคิดนี่ไปนานาสารพัดสารเพจริงๆมันเป็นยังไงบ้างฮะ
จริงๆก็ทุกคนใช้ชีวิตปกติเหมือนทุกคนเลยครับพี่ก็เช้าไปโรงเรียน
ครับ
ครับเย็นกลับมากลุ่มไหนที่ชอบโซนแบบไหนเขาก็จะไปแบบนั้นพี่
ตอนเด็กๆเลยที่นี่มันน่ากลัวกว่านี้เยอะไหมมันต่างกันยังไง
ที่นี่โหน่ากลัวน่ากลัวกว่านี้เยอะครับ ใช่เมื่อก่อนมันเป็นเฮโรอีนพี่เป็นคนที่ฉีดทั้งนั้นน่ะอยู่ข้างโอ่ง
ครับ
นั่งคือฉีดแล้วแล้วก็เมาอยู่อย่างนั้นเลย
ทั่วไปเลยเห็นตลอดเวลาเลยเหรอฮะ
ใช่เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นจริงครับ
มันหาง่ายเหรอครับแต่ก่อน
หาง่ายนะเพราะมัน40 กว่าปีมาแล้วพี่เฮโรอีนดังมากเลยนะคือยาบ้านี่ยังไม่มีเลยครับ
แต่ก่อนประเทศไทยตอนนั้นคือเฮโรอีนเป็นหลักเลย
ใช่ครับแล้วมันถึงมี SIV ไงครับใช้เข็ม
ใช้เข็มด้วยกัน
วนกัน เมื่อก่อนมันไม่ได้หาง่ายอย่างนี้เข็มครับเขาถึงใช้เข็มซ้ำกัน
ไอ้พวกยาเสพติดพวกอะไรเดี๋ยวนี้มันหายไปเยอะไหมครับ
อย่าง4ส่วนผมว่าอาจจะหายไปแค่ส่วนเดียวนะแต่คนเริ่มรู้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาเริ่มรู้เด็กที่โตมาเขาเริ่มรู้เพราะว่าเขาโตมาในท่ามกลางแบบนี้เขาเห็นหมดมันจะมีสื่ออะไรเข้ามาได้เยอะน้องเขาจะรับรู้ได้ง่าย เขาก็จะแยกแยะ
คือแค่รู้ว่ามันไม่ดีแค่นั้นใช่ไหม
ใช่
พี่ประยุทธ์อยู่ที่นี่มาทั้งชีวิตเลยป่ะครับ
ก็ เข้าท่าเรือมาปี34ไอ้น้องก็มาอยู่นี่30กว่าปีแล้ว
มันเปลี่ยนไปเยอะเลยไหมครับ
มันก็ดีกว่าเก่าเยอะมากเลยยาเสพติดคลองเตยเริ่มจะไม่มีแล้ว
คลองเตยเนี่ย ทำไมมันถึงน้อยลงอะครับ
เด็กมันโตขึ้นไงมันรู้แล้วรับรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
จริงเหรอเขารู้ด้วยตัวเองเลยเหรอ
รู้ด้วยตัวเองอันไหนดีไหนไม่ดีก็รู้ละเริ่มรู้ละเราก็เลยบริหารเด็กๆหน่อยคือมาเล่นบอลเล่นอะไรสนุก happy เย็นมาเจอกันนะอะไรเงี้ยผมอยากให้เด็กคลองเตยเป็นคนดี
ทำไมถึงรักชุมชนนี้ขนาดนี้
ผมเด็กคลองเตยครับ
ครับ
ก็อยากคลองเตยดีขึ้นแท็กซี่ไม่มาคลองเตยเลยเขาบอกเขากลัว คนคลองเตยไม่ได้ไม่ดีไม่ได้เลวร้ายเสมอนะ
ซึ่งเรื่องแปลกหน้าของเราตอนนี้นะครับมีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนั่นคือแบรนด์ Yuedpao นั่นเองนะครับยืดแต่ไม่ย้วยหลายคนรู้จักดีอยู่แล้วคุณฟลุกมาจากแบรนด์ Yuedpao ในวันนี้ครับทำไมถึงเลือกมา support ช่องเถื่อนที่ไม่ผิดกฎหมายแบบนี้ครับ
จริงก็ทางแบรนด์ก็ติดตามผลงานคุณสิงห์มาตลอดอยู่แล้วฮะแล้วก็เลยเห็นเรื่องแปลกหน้าเนี่ยมันเป็นรายการที่เหมือนกับสนับสนุนเนาะคนที่ under ทางแบรนด์เราก็พยายามสนับสนุนคนกลุ่มนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเสื้อยืดมันก็เป็นเหมือนตัวแทนของชีวิตประจำวันแล้วแหละครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเอาเสื้อของเราเนี่ยมาสนับสนุนในรายการนี้มันก็น่าจะแบบสามารถตอบโจทย์เรื่องราวของตัวแบรนด์ได้แล้วก็ตัวรายการได้ดีครับคิดว่า
กีฬามันมีบทบาทกับชีวิตคนที่นี่ยังไงบ้างครับ
มันมีบทบาทนะครับเพราะว่ามันทำให้เขาลืมสิ่งที่มัน จะทำให้เป็นผลเสียได้เยอะไปเรียนมาเสียใจอะไรมาทุกคนก็จะมาเล่นมารวมมาเจอเพื่อนๆก็จะได้ผ่อนคลาย
ชีวิตก่อนและหลังตะกร้อนี่ต่างกันไหมฮะ
ต่างสุขภาพเราดีขึ้นตอนแรกเล่นไม่ได้มันทำให้ทุกคนอยากจะพัฒนาขึ้นมาพี่เริ่มตั้งให้เพื่อนฟาดได้สวนได้โต้รับได้
ครับ เรียนยังไงครับดู YouTube หรือเปล่าหรือว่า
ไม่เกี่ยวกับที่เราด่าว่ากันนี่แหละมันก็จะกลายเป็นน้ำพักน้ำแรงขึ้นมาก็แซวกันบ้างอะไรบ้างในการเสียเล่นเสียเราได้เรียนรู้เราได้ฝึกทักษะได้สุขภาพที่แข็งแรงขึ้นการตัดสินใจก็จะทำให้ดีขึ้นด้วยเพราะว่าลูกมาลอยในอากาศเนี่ยเราต้องคิดแล้วว่าเราจะจู่โจมเขายังไงครับมันจะมีทั้งฟาดม้วนครึ่งรอบเต็มรอบมงเช็ดมันจะมีลูกเล่นเยอะ
แล้วชุมชนนี้ต่างจากเดิมไหมครับเอาแค่แฟลตเนี้ยหลังจากมีตะกร้อเข้ามาเนี่ย
ต่างครับกลุ่มที่มั่วสุมหายไปแต่เราก็ไม่ได้ไปว่าอะไรเขานะเขาเห็นเราแบบนี้ปุ๊บเขาก็ไปของเขาเอง
อ๋อคือบรรยากาศมันไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
บรรยากาศไม่ได้แล้วใช่
คนทุกคนก็จะบอกว่ากีฬาทำให้ห่างไกลยาเสพติดมันจริงไหมแล้วมันจริงเพราะอะไรครับผมคิดว่า
กีฬาเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่เพื่อนในกลุ่มหรือคนใกล้ชิดเนี่ยสำคัญที่สุดถ้าสมมุติว่าหลังจากเล่นกีฬาเนี่ยทุ่มเนี่ยผมเลิกไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าน้องๆจะไปเล่นกันตรงไหนไปต่อกันยังไงเราไม่รู้นะผมก็แกล้งถามนะหลังจากเล่นที่นี่เสร็จไปไหนกันต่อเขาก็ไปเล่นซอยกลางก็คืออย่างไปเล่นตะกร้อที่บ้านเขาอีกอย่างเงี้ยเราก็รับรู้ได้แหละว่าน้องน้องยังไปในทางที่ดีนะ คือเราไม่ต้องตั้งเป้าไว้สูงนะพี่คือความดีมันจะส่งไปเรื่อยๆเพื่อนที่ดีก็จะพาดึงกันขึ้นไปเอง
แล้วคิดว่าถ้าสมมติว่า เดี๋ยวต่อไปคนทั้งแฟลตลงมาเตะตะกร้อกันหมดเลยเนี่ยอีกสักปี2ปี3ปีอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนสังคมที่นี่ได้ไหม
จริงๆมันได้หลากหลายกีฬานะพี่
ครับ
มันไม่จำเป็นว่าต้องตะกร้อแต่ผมคิดว่าตะกร้อเนี่ยถ้าลองได้เล่นแล้วมันก็สนุกมันก็ต้องฝึกเหมือนกันทุกอย่างแต่ว่าเราหยิบจับอะไรที่มันง่ายๆ ที่เราพอจะเคลื่อนไหวตัวได้ดีอะไรประมาณนี้
โอเคครับผมเดี๋ยวก่อนจากกันไปนะครับมีเกมให้เล่นครับเป็นคำถามเนี่ย
ครับ
แรนดอมครับลองหยิบมาหนึ่งอันฮะ
อันหนึ่งครับอันนี้ก็ได้
เกี่ยวกับกีฬานี่แหละ
เคยมีแมตช์ไหน ไหมที่คุณรู้ว่าแพ้ตั้งแต่เริ่ม แต่ยังลงแข่งอยู่ดี
มีไหมครับ
ไม่มีนะพี่ ลงไปต้องเต็มที่
เต็มที่เสมอ
ใช่
ครับผมแล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นๆรอบตัวด้วย
ส่งต่อ
โอเค แล้ววันนี้นะฮะเราก็มีเสื้อยืดจาก Yuedpao นะครับยืดแต่ไม่ย้วยนะฮะมาถึง6รุ่นด้วยกันให้พี่ต่อยเลือกรุ่นนี้ชื่อว่าโคตรนุ่มนะครับตามชื่อรุ่นเลยครับจับแล้วมันนุ่มจริงๆฮะส่วนรุ่นนี้ครับเป็นรุ่น Ultra Soft คือรุ่นพื้นฐานเขาเลยนะครับเป็นรุ่นอมตะเขาส่วนรุ่นนี้ชื่อ Ecotech Redefine อันนี้ย่อยสลายตามธรรมชาติได้นะครับถ้าไปอยู่ในบ่อขยะเราสามารถแบบสลายหายไปในดินได้เลยอันนี้เป็นรุ่นเสื้อกีฬาโดยเฉพาะครับ Ultra Flow นะครับอันนี้ Ecotech รุ่น Rewind ทำมาจากขวดพลาสติกครับแล้วก็สุดท้ายอันนี้นะครับ Taylor Cool Polo Innovation ครับเลือกอันไหนเพราะอะไรครับอยากรู้คำตอบด้วย
ผมมีในใจไว้แล้ว
<laughs> อันไหนครับ
ผมชอบผ้าตัวนี้
ตัวนี้นะฮะรุ่น Ecotech Redefine ซึ่งทำไมถึงชอบครับ
ผมชอบผ้าที่เป็นที่หนาแต่ไม่ได้ร้อนผ้าตัวเนี้ย
ใส่สบายเนาะ
ผมจะใส่ประมาณนี้หมดเลย ที่ผมไปหาซื้อผมจะซื้อประมาณนี้
โอเควันนี้ขอบคุณพี่ต่อยมากๆนะครับ
ครับ
Yuedpao มอบไว้ให้นะครับตัวนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับให้ตัวนี้เลยครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> เรื่องแปลกหน้าในวันนี้นะครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับแบรนด์ Yuedpao ยืดแต่ไม่ย้วยครับผมที่นำเรื่องราวมาฝากทุกคนกันในวันนี้ครับ